ในเรื่องของการบริหารสอบในทางทุจริตส่งผลกระทบต่โอโกบประมาณอย่าพูดคำนี้กับผมขากว่าไม่มีหลักฐานว่าที่เขาขวางเนี่ยประชานิยมดีไหมไม่ดีนะครับแต่มันต้องทำายามไหนยามเกิดโควิดหลังจากนี้จะประชานิยมตลอดไปไหมไม่ไหวลราคนละครึ่งเนะี่ยก็เป็นวิธีการที่ดีสุดเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่มันเป็นการจ่ายตรงนะนะักการเมืองจะมาขยักครึ่งทาง คนกลางจะไปครึ่งทางไม่ได้ทําไมเป็นแบบนี้นะทักษิณอยากมมีอํานาจอ่ะแปลกใจไหมไม่แปลกใจเพราะอะไรจ่ายไปเยอะไงเขาเปรียบนัากการเมืองเปรียบสสเหมือนสัตว์เหมือนไก่เหมือนหมาไงเขาก็เปรียบเทียบอย่างนคลิปที่เราเห็นกันไปนคะครับก็คงสะท้อนให้เห็นว่าเขาลงทุนไปเยอะไงเขาก็จําเป็นจะต้องถอนทุนการถอนทุนถ้ามาจ่ายตรงแบบนี้มันก็ไม่สามารถถอน สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศศักดิ์กิมขีดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง f a c e b o o k รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของเพื่อไทยเรื่องของทักษิณขวางขานแจกเงินนะครับบวยวายนะครับว่าการแจกเงินเป็นประชานิยม เป็นการเขาเรียกว่าโครประชานิยมเลยทักษณิณใช้คําพูดแบบนั้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะนะแล้วจะมาอธิบายว่าทักษณิณทําแบบนี้เพราะอะไรทําไมเพื่อไทยทําแบบนี้ในการขวางการแจกเงินให้กับประชาชนโดยตรงคนเรามีไรายได้ที่แตกตากก่างกันทํำยังไงเขาจะปรับตัวเองนะเขาก็ได้ทุกอย่างก็ต้องเริ่มอย่างนี้ค่อยไปค่อยไปทุกประเทศก็เป็นแบบนี้นะครับก่อนที่จะเริญร่ำรวยมาวันนี้ ผมเอาทุกอย่างเข้ามาประยุกต์เข้ามาใช้เข้ามาปรับตัวเข้ามาปรับแนวคิดของผมนะไม่ได้ทํางานแบบสุกเอาเผากินเพื่อตอบสนองความพอใจของคนบางคนคนบางกลุ่มผมไม่ทําแบบนั้นผมต้องทํำให้คนไทยทุกคนเขามีความสุขไอ้ความสุขที่ว่าต้องเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขจอมปลอมพูดยังไงก็ได้พูดเห้เขาก็เชื่อพูดเธอเขาก็รักไม่ใช่ผม ผมพูดด้วยความจริงใจจากผมว่าจะพูดว่าจะทําอะไรผมเติมนิดหนึ่งวันนี้มันเราบริหารเศรษฐกิจแบบวันต่อวันะเราไม่ได้มองว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วทั่วโลกเขากําลังทําอะไรแล้วจะมีผลต่อเราทางลบยังไงแล้วต้องปรับตัวยังไงไอ้ตรงเนี้ยเราขาดการมองตรงนี้เราเราอยู่แบบอยู่เราอยู่แบบลูทีนนี่ วันต่อว,วันจริงๆที่เราเคยพูดกันไ้นะครับนั้นก็วันนี้ไอ้ GDP ปีสองหนึ่งเนี่ยจะประกาศพรุ่งนี้ใช่ไหมน่าจะเกินโตไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นจากปีก่อนนน้นปีสองศูนย์ที่ลบหกจุดหนึ่งฐานลบหกจุดหนึ่งแล้วมาโตแค่หนึ่งเนี่ยมันออนทำไมมันแพงอ่ะเพราะมันมีนักการเมืองโนวิดเป็นไทเกอร์สลิปอีทอยู่ ไปหากินกับดักซื้อไอ้ดักน้ำมันปลาล์มตรงเนี้ยเป็นโรงงานตรงเนี้แล้วป้อนให้กับทางปตทในราคาที่แพงไทเกอร์สลีปีคือเสือนอนกินอะ่ะครับอืมผมไม่ได้สนุนผู้ค้ารายใหญ่ผมต้องการให้พี่น้องประชาชนไทยระดับล่างเข้มแข็งให้มากที่สุดประเทศไทยต้องอยู่ด้วยเศรษฐกิจฐานราก ศรษฐีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกันเพราะเป็นการสร้างไรายได้ให้กับประเทศนะครับแต่ขอต้องอยู่ในกติกาต้องอยู่ในกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันนะครับเรื่องการแก้ปัญหาการขาดองค์ความรู้ราคาสินค้าวพวกวริโภพกปรับตัวสูงขึ้นแถบที่ผ่านมาสมัยก่อนนี้มันก็มีการสูงขึ้นลงสูงขึ้นตามลง ตามความต้องการของตลาดตามฤดูกาลตามรตางวันนี้วันนี้ผมให้ตรวจสอบทุกอันว่ามันสูงขึ้นเพราะอะไรมันสูงขึ้นจากต้นทุนหรือมันสูงขึ้นจากการฉวยโอกาสผมวิเอียดห์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นหลายอย่างที่เราเข้าไปในเอียดเราก็รู้ถึงปัญหาเราก็แก้ได้โดยทันทีผมถามว่าวันนี้หมูราคาลุงเท่าไหร่ก็เงียบไป นะก็ไปดูเรื่องอื่นอีกเรื่องอื่นเียผมก็ตามไม่แก้เรื่องอื่นอีกการลักลอบนําเข้าการปกปิดการเลี้ยงที่ไม่มีคุณภาพเราก็ต้องไปแก้ไขให้เขาผมไม่โทษใครเลยนะเนี่ยผมไม่เคยโทษใครทั้งสิ้นผมมีแต่ให้ทุกคนมาร่วมมือกันทํางานปัญหาไมติดตรงไหนก็แก้ตรงนั้นนะครับในเรื่องของการบริหารสอบใทางทุจริตส่งผมก็ต่อก,กบประมาณ อย่าพูดคำนี้กับผมขากว่าไม่มีหลักฐานไม่มีคดีความที่ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นซึ่งกันแล้กันผมยืนยันผมเข้ามาตรงนี้จากวันนั้นถึงวันนี้และวันต่อๆไปถ้าผมยังอยู่ผมจะไม่มีการทุจริตโดยเด็ดขาดทั้งนโยบายเจตอารมณ์ตัวผม ย้อนกลับไปดูประวัศาสตรมาก็แล้วกันเรื่องเหล่านี้ในเชิงปรากฏการณ์นะฮเราคงได้เห็นทักษิณชินวัตรออกโรงเองนะครับแต่ก่อนหน้านี้น่าสนใจฮนะก่อนหน้านี้ฝั่งเพื่อไทยนะครับกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยและคณะทำงานเศรษฐกิจบอกว่าแจกเงินยิ่งกว่าประชานิยมอาจจะทำชาติล่มจมจริงเพราะนี่พุ่งนะครับบอกเลือกเพื่อไทยจะพาชาติพ้นภัย นะครับบอกหนี้สาธารณะของประเทศไทยอยู่ที่9.62ล้านบาทคิดเป็น59.58%ของ GDP อีกไม่นานจะทะลุ10ล้านล้านบาทและเกิน60%ของ GDP แน่นอนขณะท,ที่หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้น14.35นะครับล้านล้านและมีแนวโน้มจะพุ่งสูงขึ้นแต่พลเอกประยุทธ์กลับไม่มีแนวทางที่จะลดหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือน และยังคิดว่าแจกเงินเป็นการแก้ไขปัญหาซึ่งยิ่งทําให้ปัญหามากขึ้นเพราะเป็นการกู้มาแจกทําให้นี่สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นและแต่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้นะครับพิสูจน์ได้จากพลเอกประยุทธ์แจกเงินมาหลายปีแล้วแต่คนจนกลับจนลงนี้กลัวเรือนกลับเพิ่มสูงขึ้นซึ่งคณะทํางานเศรษฐกิจของพักเพื่อไทยได้พยายามชี้แนวทางว่าต้องสร้างงานเพราะไม่เช่นนั้นนะครับเศรษฐกิจไทย จะจนทั้งแผ่นดินซ้ําเติมภาวะแพงทั้งแผ่นดินนะซึ่งเป็นคําพูดของนายพัชระนะครับกรรมการบริหารของพักเพื่อไทยประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทั้งทักษิณทั้งเพื่อไทยพูดภาษาเดียวกันเลยแจกเงินเยอะมันโคตรประชานนิยมนะทำให้ประเทศชาติล่มจมท่องแบบนี้ออกมาเลยนะครับอย่างต่อเนื่องปืดปืดปืดออกมาประเด็นก็คือว่า ทำไม่เขามุ่งโจมตีไปเรื่องนี้ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเอามาจะชัดบอกมาเลยคนละครึ่งถ้าไมด่ดีออกมาคัดค้านเลยแน่จริงออกมาเลยไปเชิงงานสังเคราะห์อธิบายหุ้นส่วนก่อนนะครับสาเหตุตอนนี้ที่เรากํำลังเดินกันอยู่ตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเขาเรียกว่าอะไรยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพิณาศประชาชนพ้นภยัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู เก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและนําประเทศเข้าสู่การปฏิรูปอย่างสมบูรณ์ก็ได้เข้าสู่แดนซิวิลไลนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นแพ็กเกจที่ปรากฏว่าองค์การอนามัยโลกได้นําหลักคิดนี้ไปนําเสนอให้ทั่วโลกได้ใช้แม้กระทั่งในประเทศสหรัฐอเมริกาฟังให้ดีนะสหรัฐอเมริกาก็ใช้หลักคิดเดียวกันป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศ นะครับเข้าสู่การเลือกตั้งท้องถิน่นนะครับจนเข้าสู่แดนสิวิวไลในที่สุดนํามาใช้นะครับทำไมอะ่ะประเทศเหล่านั้นต้องใช้เพราะมันเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าสถานการณ์โควิด -19 ในการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งมีตัวกายพันธุ์ปกติกายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าตัวกายพันธุ์สายพันธุ์โอมิครอนและตอนนี้มีสายพันธุ์ BA1 และกําลังมีสายพันธุ์ใหม่กเรียกว่าตัวกลายพันธุ์ A, B, B, A, c h เ o ชูเกิดขึ้นอีกนะครับทำไมนกักการเมืองไม่ชอบโดยเฉพาะฝั่งเพื่อไทยที่ผ่านมานะครับย้อนไป20ปีนะครับคนของพรรคเพื่อไทยถูกดำเนินคดีเหมือนกันหมดเลยคือทุจริตคอร์รัปชันและติดคุกติดตารางล่าสุดบุญทรงเตลิยาพิรมยังติดคุกยิ่งลักษชินวัตรปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทักษินทุจริตคอร์รัปชัน จนต้องหลบหนีออกนอกประเทศการเอาเงินให้ตรงเป็นประชานิยมใช่ไหมใช่เงินเหล่านั้นมาจากไหนมาสองส่วนนะหนงเงินภาษีที่เราจ่ายรัฐบาลเงินภาษีมาทางไหนบ้างโดยส่วนใหญ่ร้อยละเจมาจากทางอ้อมนะครับทางอ้อมคือแวเดเเติมน้ํามันนะฮะซื้อของเซเซื้อสินค้านี่เขาเรียกแวเดเร้อยละเจที่เหลือ บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับอีก30%นะแล้วทีนี้เงินส่วนนี้ในช่วงโควิด1 9พอไหมไม่พอก็ต้องไปทำไมกู้ยืมกู้ยืมมาทำไงแจกนะครับแจกทำไมอ่ะเพราะประชาชนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติในช่วงโควิด1 9เพราะรัฐบาลห้ามออกนอกเคหสถานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด1 9แพร่ระบาดก็เลยมีความจำเป็นต้อง ช่วยเหลือประชาชนโดยเอาเงินสส่วนเงินภาษีที่เราจ่ายไปกับสองไม่พอก็เอาเงินที่กู้มาเอามาให้กับประชาชนการให้ประชาชน 1. การเยียวยาเยียวยา,ยยวยาหยุดกี่วันน่ะหยุด10วันหยุด20วันเอาไป5,000ันสามพันเอาเงินจากไหนเงินกองทุนประกันสังคมเอามาแจากคืนอันนี้เป็นเงินที่เรียกว่าเยียวยาประชาชนเป็นนัฐสวัสดิการใช่ไหมใช่ แต่รัศดรการที่ว่าเอาเงินมาจากไหนเงินจากเราเงินของเราเนะี่ยเอามาให้กับเราให้เลยให้โดยตรงโดยไม่ผ่านอะไรซะ่ไหมฮะนักการเมืองร้อยละ9 9 9 9ต้องการเข้าไปบริหารประเทศเพื่ออะไรใช่ไหมเข้าบริหารอะไรใช่ไหมเข้าบริหารเงินภาษีของพวกเรานักการเมืองเข้าไปรวยขึ้นรวยขึ้นสุดท้ายปลายทางติดคุกพยายามจ่ายเงินจ่ายทุกวิธีทางซื้อส่งซื้อทุกวิธีทาง เข้าไปบริหารภาษีของพวกเรานะฮะแล้วสุดท้ายทำไงทุจริตคอร์รัปชันสิ่งที่เขาจะต้องทำมากที่สุดและอยากจะทำคือทำถนนก่อสร้างทำถนนกก่อนะสร้างเป็นหลักเลยม,มีแค่นั้นเนเขาจะทำงานก่อสร้างเป็นหลักเลยทำไมทราบไมฮะทำงานก่อสร้าง เพราะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึงสามสิเปอร์เซนตั่นคือประโยชน์ที่เขาจะได้รับแต่การที่รัฐบาลจ่ายตรงเนี่ยสังเกตไหมรัฐาบาลพลเอกประยุทธ์อะ่ะมันไม่เจอการทุจริตเลยเก็กล้าปาใส่เนี่ยจริงม่เจอหลักฐานะมาจับผมเลยเพราะอะไรมันจ่ายตรงออกจากคลังจ่ายไปคนละห้าพันถึงมือเข้าบัญชีคุณคนละห้าพันไม่ต้องผ่านคนกลางครับเข้าบัญชีคุณตุ๊ดเข้าเลยคุณได้ใช้เลย คนละครึ่งเข้าบัญชีคุณเลยคุณเอาไปใช้คุณเงินของคุณอีกครึ่งหนึ่งให้เกิดการหมุนเวียนแต่นักการเมืองไม่ชอบเพราะอะไรถอนทุนไม่ได้ทุจริตไม่ได้เพราะมันจ่ายตรงนะครับการใช้ประชาชนิยมเกิดขึ้นในช่วงไหนช่วงที่เกิดการสถานการณ์โควิด -19 กําลังเกิดการแพร่ระบาดคือเอาเงินคืนประชาชนไปตรงๆผมถามมุ่นส่วนไหนมุ่นส่วนตอบใต้คลิปหน่อยดีหรือไม่ดี ช่วงโควิดไม่มีงานจะทำนะต้องอยู่บ้านโดนมาคับอยู่บ้านมาสองปีอ่ะเพื่อที่จะให้โรคมันน้อยลงอ่ะคนตายน้อยที่สุดคนติดน้อยที่สุดครอบครัวให้ปลอดภัยน้อยที่สุดแต่มีเงินมากินมีข้าวมากินอ่ะใช้วิธีการขายเป็นออนไลน์แทนหรือดิ้นเป็นอย่างอื่นแทนเนี่ยเป็นการชั่วคราวแต่ก็มีเงินส่วนหนึ่งในการประทังชีวิตแม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์วินตุกตุกดเสื้อดงเสื้อแดงหลายเนี่ยวินต่างๆรถดงรถแดงก็ได้หมด เป็นการชั่วคราวจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นและช่วงนี้ยังจ่ายโครครึ่งโดยไประวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งประชาชนจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายครึ่งหนึ่งไปซื้อสินค้าเพื่อทําการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะไม่งั้นคนก็ไม่กล้าเอาเงินมาใช้นะทาไมอ่ะทักษินวอยไวยวอยวยเพราะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นไงวอยววยเพราะอดอยากปากแห้งไง โวยวายเขาต้องเล่งตอนนี้เพราะอะไรอยากเป็นรัฐบาลเพราะไม่สามารถที่จะนําเงินมาในการทุจริตคอร์รัปชันได้เพราะตัวทักษิณเองเป็นผู้ต้องหาหนีคดีต่างชาติเนี่ยเขาไม่เล่นด้วยเพราะอะไรเป็นผู้ต้องหาทุจริตคอร์รัปชันหลายคดีคนของทักษิณโดยส่วนใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดติดคุกติดตรางหมดแล้วอ่ะแล้วยังมีคดีที่คงค้างในคดีจันมาเข้าอีก320กว่าคดีอ่ะ ที่ยังคงค้างอยู่ที่ปปชนะล้วค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆออผมจึงเรียนรุ่นส่วนและอธิบายให้ทราบนะว่าที่เขาขวางเนี่ยประชานิยมดีไหมไม่ดีนะครับแต่มาต้องทำายามไหนยามเกิดโควิดหลังจากนี้จะประชานิยมตลอดไปไหมไม่ไหวเราคนละครึ่งนะก็เป็นวิธีการที่ดีสุดเพื่อทำการกระตุน้นเศรษฐกิจแต่มันเป็นการจ่ายตรงนะนักการเมืองจะมาขยักครึ่งทางคนกลางจะไปครึ่งทางไม่ได้ ทำไมเป็นแบบนี้นะทักษิณอยากมามีอํานาจอ่ะแปลกใจไหมไม่แปลกใจเพราะอะไรจ่ายไปเยอะไงเขาเปรียบนัากการเมืองเปรียบสสเหมือนสัตว์เหมือนไก่เหมือนหมาไงเขาก็เปรียบเทียบอย่างในคลิปที่เราเห็นกันไปนะครับก็คงสะท้อนให้เห็นว่าเขาลงทุนไปเยอะไงเขาก็จําเป็นจะต้องถอนทุนการถอนทุนถ้ามาจ่ายตรงแบบนี้มันก็ไม่สามารถถอนทุนได้ทั้งหมดเป็นเรื่องของอํานาจ เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือน,นักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่เกือนอำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุสน,นสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ดังแต่ก่อนแน่นอนเลือดเล่นเนื้อพลีไปเพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดดดินทิ้นไทยรวบรวมไว้ได้แซนจะอยาก

ばん เนไกชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้าน